กูเล่นเกม สามสี่ ชั่วโมงต่อวันล่องกูติดเกม ที่เวลากูเรียนเนี่ย ทั้งวันเจ็ดแปดชั่วโมงกลับบ้านมาอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือ ไม่มีใครล่องกูติดเรียนมั่งเลย ปวดหัวโทษเกมปวดตานั่นไงมึงเล่นเกมมากเปิดใจเจ็บมือนั่นไงมึงกดโทรศัพท์มากเจ็บมือป้ากูโดนครูตีครับปวดตีนไปไงเอานิ้วตีเอานิ้วตีนกดเหรอ ตลกแหละวันมึงไม่ทำอะไรเลยแดกเข้าไปในโทรศัพท์มึงก็ต้มแดกเข้าไปเลยมันแดกได้แดกไปแล้วครับแต่นี่ผมกลัวแดกเข้าไปแล้วมันไม่อิ่ม ทำไมอ๋อกูเครียดกับตรรกะแบบนี้ในคนในประเทศไทยเหลือเกินนะเล่นเกมเยอะมันทำให้เด็กก้าวร้าวรุนแรง กูเห็นมึงแดกเหล้ากันทีไรมึงก็ตีกันทุกทีมึงก็ด่ากันมึงพังบ้านเนี่ยไอสัตว์มึงไม่ได้เล่นเกมแต่มึงแดกเหล้าแล้วมึงเป็นไงเข้าใจไหมเนี่ยแล้วแล้วมึงจะโทษอะไรแบบนี้มึงจะโทษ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 เหล้าอีกสิเอ้าโทษเหล้าอาจจะเลินละ